ผีไม่มีหัว กระทู้เด็ดสยองขวัญ บอลขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตอนดึก ถนนเส้นนี้เงียบและเปลี่ยว มีแต่ไฟถนนติดติดดับดับๆ พอขี่ใกล้เข้ามาทางโค้ง บอลเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างทาง เป็นหญิงสาวใส่ชุดสีขาว ผมยาวปลกหน้า ยืนอยู่เงียบๆ บอลจึงชะลอรถ แล้วหันกลับไปมอง พอเห็นว่าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวอยู่กลางดึก บอลจึงตะโกนถามขึ้น ไปไหนครับ ให้ผมไปส่งไหม หญิงสาวไม่ตอบ แต่ก็เดินเข้ามาใกล้ๆ บอลเริ่มรู้สึกแปลกใจ ใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจก็สงสาร แต่พอเธอขยับเข้าไปใกล้ไฟถนน บอลถึงเห็นหน้าชัด เธอคนนั้นไม่มีหัว บอลตกใจสุดขีด บิดมอเตอร์ไซค์ออกตัวเต็มสปีด แต่ไม่ว่าจะเร่งแค่ไหน เงาสีขาวนั้นยังคงอยู่ในกระจกมองหลัง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นข้างหู มองหาหัวอยู่เหรอ บอลหันควักไปดูด้านหลัง แต่ก็ไม่มีใครอยู่ แล้วจู่ๆ มือเย็นเฉียบก็คว้าไปที่หัวของบอล พร้อมกับกระซิบด้วยเสียงที่แหบแห้งว่า ขอหัวได้ไหม บอลกรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่รถจะเสียหลักล้มลงข้างทาง รุ่งเช้า มีชาวบ้านมาพบบอลนอนหมดสติอยู่ข้างทาง ใบหน้าและเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยช้ำรูปฝ่ามือ บอลยังคงเห็นผีตนนั้นตามมาหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้ายจึงตัดสินใจไปบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผีตนนั้น และหลังจากนั้นชีวิตปกติสุขของบอลก็กลับคืนมา